เราสู เอามันขึ้นแหมแล้ว
ล่มถือหินนี่แม่มันว่าสูนเหรอ
โอ้ยวันนี้ลูกสาว โอ้ย ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ โอ้ย น่ารักมากลูก เลิศลูกเลิศ เฮ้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  เฮ้เอาลูกเอา เออ ของแท้ <laughs> สองเอ้ยเสร็จไปเลย เออ เออเออ <laughs> เอาลูกเอา ยังล่ะ อ่า งามเถอะลูกคืองามเถอะลูกคือตาฮักเถอะลูก น่ารักมากอะลูกโอ้ยอีหลาลูก หนูชื่ออะไรนะลูก
คิวรี
น้องคิวรี่นะได้กีบพร้อม เขียนขอบตา <laughs> อยากเขียนขอบตา อยากเขียนขอบตาพะนะโอ้ลูกสาวโอ้ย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 เลิศมาก ร้าน
มันมาเนอะ เอาดินแตะหัวน้ำเด้อ เวลาเลเซอร์เราก็มีส่วนด้วยของเขาเอ้าเลเซอร์ไอโอมามานานี่เด้อ
บอกกล้าเสียงย่านตีต้นเดียว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างแม่จ๋าให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา สิหันหน้าสายฟังทางนี้กะเดาอาเดากัน ซอยเจ้าเหียนสะอาดน้องแขนแม่หาไอ้กะสิเอา เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเว้า ยินดีหาเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเว้ายินดีหาเอาแม้นเจ้าเคยผัว เนี่ยจับมือจับพี่ครับจะจับเอาเสียงเด้อเด้อมาเนี่ย ขอบคุณครับผมสวัสดีคุณครูบอลด้วยนะครับคุณครูบอลคุณครูชาคุณครูเรียกครับคุณออสธานี สวัสดีด้วยนะครับผม สาวชื่ออะไร
หมอแคนแฟนหมอลำสุขุสุคนครับ ตอนนี้เหมือนอยู่ที่มอขอนแก่นนะครับ อยู่ที่โรงละครฟาเธียเตอร์นะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมที่เก่าที่เดิมนะครับที่นี่ที่พวกเราเคยมาจัด กลุ่มปิดนะครับ วันนี้ก็ได้หวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาซ้อมโปงลางนะครับ คุณครูเขานัดซ้อมสี่โมงเย็นนะครับ เมื่อนตายยังเมื่อคืนครับ แดดแย่งตาพี่น้อง แดดส่วงสี่โมงแรงมันแย่งตาครับมื่นตายังบ่ขึ้นนะครับ นี่โรงละครฟ้าเธียเตอร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์มขอนแก่นนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมที่ พวกเรานะครับ มาทำกลุ่มปิดกันที่นี่นะครับป้าดผู้สาวมขอนแก่นผู้สาวศิลปกรรมที่มีแต่ผู้งามๆนะ นะครับเพิ่นมีกิจกรรมเพิ่นมีงานอยู่ในโรงละครนะครับ นี่มีรถ food truck เต็มเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสถานที่เราก็ต้องมาไหว้ขอพรองค์ปู่พระพิฆเนศก่อนนะครับ พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรอเพื่อนกันสักครู่นะครับ เพื่อนๆก็กำลังทยอยมานะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามครึ่งนะครับผม รอเพื่อนๆมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับ เพราะว่าคุณครูเขานัดกันสี่โมงเย็นนะครับผมเสร็จคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่นะครับ เพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตเมื่อคืนจากอุดรก็ ยิงตรงมาจากอุดรมาถึงขอนแก่นกว่าจะได้นอนทำอะไรเสร็จทุกอย่างกว่าจะได้นอนก็หกโมงเช้านะครับหกโมงเช้านี่คือต้องฝ่าวนอน ฝ่าวนอนตื่นมาอีกที่นึงก็ ตื่นมาเข้าห้องน้ำอีกทีนึงประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็หลับต่อนะครับ ตื่นมาอีกรอบนึงก็ประมาณ บ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทานข้าวทำอะไรเสร็จก็มึงมาที่นี่เลยนะครับผม <laughs> ผู้บ่าวมอขอนแก่น เออเว้ย
เอ้ย
ต้องหักเลยเหรอพี่หนุ่ม
ฉากกลุ่มปิดอี
ไม่เขาทับไปเฉยๆพี่กี
พี ยี่สิบเก้านะครับ วันที่เจ็ดนี้มาเบิ้งพี่น้องฉาก
แกะแกะตรงนี้ตัวเดียวเพราะว่ามันสูงเกิน
อ๋อ ครับผม
เนาะเขาหน่อย
กำลังจะเก็บฉาก
ข้ออันอันอันที่มันบ่ได้พับขีดก้อนก็ได้
เบิ้งฉากพี่น้อง
โอเค let's go
อันนี้มันต้องหากว่าพี่
สวยมาก
นี่เมียนเดียวครับที่ตรงได้
ที่บึงสีฐานครับผม เออ
สวัสดีจ้านะครับสวัสดีครับผมทานแล้วครับ
มายกฉากครับ
เวฟพี่ว่ายกไปสองแผ่นเลยนะ
เออยกไปสองแผ่นเลยง่ายกว่ามาด้วยกันหลายๆคน
ดีไหม
เอาไปทานผ่านไปทานกันนะพี่
เออเออระวังระวังหนัก
ระวังนะ
ขออนุญาตใช้คลิปด้วยครับผมว่าบอสว่า
ครับผม
ให้เบนเก็บคลิปนะ
เครื่องมือแถบตอนนี้อยู่กลางอันบึงสีฐานนะครับผม
นอนนอนลงไป
กับสีมือแน่อยู่
เขาต้องเอาไล่เหลี่ยมมันต่าง
เลยอ่ะนอนลงเลยผมว่า
ครึ่งครึ่ง
ลงบ่
นอนลงเลยเออนอนลงเลยนอนลง
ยกครึ่งไลฟ์นะครับต้องขอ
แกเราต้องเอา
เลย นอนทำไปเลยดี
ไปทับ
อ๋อเขาจะเอาทับๆกันไปไงพี่เบิร์ด
กว่าเออ ดี
สวัสดีครับสวัสดีมัมพี่นะครับ
โอเคครับผม
เนี่ยนอนนอนลงดีกว่า
โอเค น้องลงไปเลยครับ
นี่แต่ผู้รอๆพี่น้องเอ้ยมายกของ
มินมิน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ออกออกก็หนุ่มบอลครับปากอยู่
สวัสดีครับคุณพี่เบิร์นครับผมพี่เบิร์นรณกร
พี่หวนรณรงค์
แล้วก็พี่หนุ่มครับแดนใหม่นะครับ
ฮะ
กำลังลดหุ่น
ฟิต
แดน
ฟิตแอนด์โฟร์
แดนไม่โตเกียวมิวสิกว่าโตเกียวลำซิ่งเนี่ยนี่
เอาจังน้อยก็ได้ เอ๊บ เอ๊บ
นี่แดนไม่โตเกียวลำซิ่งเนี่ยนี่
ป้าคือกายภาพบำบัดนี่
เอ้ย
ลงมาสาว
บ้าฉาก
สากหลายเฮี้ยงพี่น้องเอ้ย
ไงแห้ง
ก็ได้
คุ้มค่าคุ้มค่าเพื่อความคุ้มค่าของ
อ่า
น้อง
ไม่ต้อง
พี่น้อง
อาร์มครับผมอ๋อ
ยกโครงยกโครงมัน
แกระวังเราต้องยก
ไม่เราค่อยไปเสริมก็ได้หนูไม่เป็นไรหรอก
ไม่หักหรอก
ครับยังไงก็ได้เสริมใหม่อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยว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 
ไม่หักหรอกแต่ว่าดังแจ๊ะ
มันเนี่ยมันแกะ
ตรงนั้นน่ะทางนั้นน่ะพี่พี่
นี่น้องอาร์ม
ไม่เป็นไรหรอกพี่
กี้ครับ
ครับ
กีเราค่อยไปเสริมเราก็ได้
พี่กี้
พี่แม็ก
โอเคได้ครับไปเลย
น้องฟุกครับผมแล้วก็น้องชอปเปอร์
วิทย์บ่ ถ้าบ่วิทย์ก็ต้องได้แก้ออกจากกันเด้
เกียร์ซะผมว่ายังไงเขาก็ต้อง
เพราะตั้งขึ้นบ่ได้แท้บ่ไอ้บ่วิทย์มันบ่
ต้องตั้งแล้วตั้งตั้ง
อันนี้อันนี้แบ่งครึ่งเลยดีกว่า
เอาอันเอาอันแคบๆมาก่อน
โอ้ยระวัง
ระวังระวังระวัง
ต้องมามันใส่เงี้ยวดิ
อ่ะเอานั้นไปก่อน
วางก่อนไหม
อันนี้เขาได้บ้าง
ได้บ่
แกะได้แกะเลยก็ได้
ตามตามตาม
เขาก็ได้ตั้ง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 เอา
ตั้งไว้ได้ไอ้
ตั้งก็บ่ได้อีก
เอาน้องตาลมาครับในอ่าที่ซ้อมครับตอนนี้
ฮะ โอ้ตั้งขึ้นจังซี่ มันก็สิพ่นไว้พ่น
เฉียงเฉียง
เอียงเอาบ่
เอียงเหรอ
เอียงได้อยู่
ได้ได้ได้
นิดบ่
สันอันนี้เขาได้กันอันนี้ อันนั้นง้อเอาก็ได้มัน แต่ว่าผมย่านมันหักว่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน
ได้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 
ข้างบนติดนะ ตีข้างบนเลยนี่
พี่พี่ทางพี่เห็นบ่สุดเอาทางพี่
โอเคโอเคเอาพูดไปพูดไป
ได้พี่ได้เลิศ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 
พักกันเลยตัวก่อน
เออ
ไม่ไม่ไม่
แต่มันน่าจะดามได้อยู่พี่หนุ่ม
แต่มันค่อยด่าคนที่หลัง
เด้อ
ตามตามตาม
ได้อยู่
ได้
นี่เชิญพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับผมถ่ายคลิปให้เป็นน้ำน้องๆคุณครับ
อันนี้ถ้าถ้าหักถ้าถ้าเราก็แบ่ง
ผมว่าเอาห้างนี้สิเพราะอันง่ายกว่าบ่
ว่าพับเครื่องดีกว่าว่ะ
พี่พี่อีกทางหนึ่ง
ไอ้บ้านที่บ้าน
ทางนี้มันสูงทางนั้นมันยาว
พับเครื่องดีกว่าไอ้นี่นี่เอาอันนี้ออกของเวฟครับ นี่นี่เอากระดูกตัวนี้ออกแม่ครับ เอาตัวนี้ออกเลยเออเอาออกเลยสักวันเขาไปยิงเอาอยู่พูด
อ่ะหุ่นทางหลังมันต่อใหม่ยาวไงมันเอาออกมาได้
มีน้าออก
ก็เดี๋ยวต่อใหม่ยาว
แย่เลยว่ะ
บรรยากาศครับผม นี่บอยแบนด์
สวยเนาะ
นั่นเท่ากับพึ่งแม่จะซ้อมคนแล้วแล้วกับสีไปซ้อมต่อ
สวัสดีครับผมอันท่านมีอะไรขึ้นเด้อพี่เบนอันพี่เบนนี่อย่างพี่เบน
อัด
ถ่ายวิดีโอ
คลิปครับผมเอาไปลงเพจ พี่แม็กนะครับบาวเล่าวเฮาบาวเวียงจันทน์เนาะ
สวัสดีครับ
โดยสำบายดีเนาะ
โดยสบายดีครับ สบายดี
สบายดี ป้าอันนี้ผู้อาวุโสที่แรกว่าอย่าบ่เอาเล่ามาหรอกนี่
ว่าวุโสวุโสเท่าไหร่เป็นอย่างขึ้นหนาเล็กหน่อยครับวะ
เสียดายสกิ
น้องสุดทอง
สุดทองนี่ยังว่าคือเท่าแท้เอ้า
อันนี้
ไอ้บอกไหม
อันนี้รุ่นรอนะครับ
รุ่นรอไหน รอห้ารอ
พี่แม็กพี่แม็กบอกไอ้วันเจนแซดพี่แม็กเจนวพี่แม็กบอกพี่
สุ น้องอา
เจนสวัสดีครับผมอาเจน
ร์ต
เอ บี ซี นะครับผมฮอตแซดเลย งงเลย
งงครับผม
เจนเอ พี่อีเจนอักษรรูน
อันนี้อันนี้เป็นสาว
ช้างเรา
โอ้
จะไปตั้ง
มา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 ต่อต่อ
มา
มันชี้เดือมัน
มามาเนี่ย
โอ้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 ใจเย็น